เอาเก้าอี้ออก
คุณครูเก่งไหนเข้าวิน
เก่งในเข้าอินเดี๋ยวดูหน่อย
แล้วคุณไหน
เจออีออกคุณครูบอกนะ
เออ
ได้แล้ว
อาตมาเท้าตรง วันนี้ใครทำถูกคุณครูมีรางวัลให้ ขนมขนม ใครทำผิดก็นี่ลูกอมไปเลยทำตามที่คุณครูสั่งทั้งหมดแถวตรงหุบปากหุบปากตกลงจะหุบปากไหมเนี่ย อมมะนาว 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 อ่าตั้งใจหน่อยนักเรียน
ก็หนูไม่มีมะนาว
อมลูกอมไหมล่ะ
อ้าวอบอบอบ
ข้าก่อนที่
เออ คักก่อนสิ อมลูกอม ห้ามขายนะอาทั้งหมดแถวตรง
จงแล้ว
ขวาหันไหนขวาไหนขวา
เข้าถูกไหม
ขวา
ทางนี้เหรอ
ซ้ายหัน เอาตีตูดหน่อยเอา
ใครดู
ไปผิด
ทางซ้าย
กลับหลังหันยายนากลับหลังหัน
พยายามปิดแล้วคุณครู
อ่ะ
นะ
เดี๋ยวเอาทีละคนถ้างั้น
วิกินก่อนไม่ได้หรอหิวข้าวแล้วอะ
อ้าวยายนี่
จ้า
หมดแถวตรง
ตรง
ธรรมทัก
ครับอ่ะ
อยู่ปออะไรแล้วเนี่ยยายนี
อุ้ย อนุบาลสอง
อนุบาลสองทำอะไรได้บ้าง
ใช่ อืมจีบหนุ่มได้
จีบหนุ่มได้ จีบให้ดูหน่อย
พี่รักคืนนี้มาหาเขานะ
มีหนุ่มกี่คน
เฮ้ยนับไม่ได้
นับไม่ได้
อ่ะ
นับไม่ครบหรือว่านับไม่เป็น
นับไม่ครบ นับไม่เป็น
นับไม่เป็น นับหนึ่งถึงสองเหรอ
เยอะเลย เกินสอง
เกินสองอ้าววันนี้จะมาทดสอบ
ค่ะ
ความรู้ มาท้าตรง
อุ้ยคุณครูของเล่นอยู่ตกอ่ะ
เดี๋ยวเขาเก็บให้
เอ้ยขอบคุณค่ะ
ขวาหัน อ่าขวาหัน
สายอยู่ไหนตัวเอง
ขวาอยู่ไหนยายนาบอก ซ้ายหัน
สายอยู่ทางไหนอ่ะ
ใช้อยู่ทางไหน
สายอยู่
ใช้เองอยู่ไหน
นี่เหรอ
ใช้เขาอยู่นี่
ไม่ใช่
กลับหลังหัน เอายายนามาสิ มาทำให้ยายนีดูสิ
เอ๊ะเขาทำปุอุ้ยน้ำลายเต็มปากเขาเลย
ยายนามาทำให้ดูหน่อย
อย่าเล่นของเขาสิคุณครูอย่านะขโมยของหนูเล่นมาเลยอ่ะ
ขโมยแถวตรง
อืมบอกมา
มุกไหลเดี๋ยวก่อน
ขโมยแถวตัวแถวตรง
อุ้ยแต่เป๋า
กินลอดช่องให้หมดนะ กินลอดช่องให้หมด ลอดช่องเอาออกให้หมดหมดแถวตรง อมมะนาว
อมแล้ว
หุบปาก อ้าปาก จับหู จับหู จับหู
หูยาว
จับแล้วเหรอ
แล้วหู
จับตูด
พูดยังไง ของตัวนิ่มน่ะ
จับเข่า
เข้าใครอ่ะ นี่ไง เขาหนูล้ม
จับคิ้ว
คิ้วไข่เนาะ จับด้วยเอา
จับจมูก
คุณครูหายใจไม่ออก